เฮ้ย อยากได้รถสักคัน ต้องทำไงดีเนี่ย
มีพัสดุมาส่งค่ะ เฮ้ย บ้านนี้ขายรถ พี่ขายรถตู้ทึบด้วยเหรอคะ ตอนนี้กำลังอยากได้รถตู้ทึบสักคัน หนูอ่ะมีแต่มอเตอร์ไซค์เก่าๆ วิ่งหาเงินวันหนึ่งได้ไม่กี่บาทเองค่ะ
ขายค่ะ รถตู้ทึบ รถไมล์แท้มือสองสภาพดี
แต่รายได้น้อยอ่ะ ค่างวดสูงก็คงจะส่งไม่ไหว
พี่ขายรถไมล์แท้มือสองคุณภาพดี ค่างวดไม่สูงด้วย
จริงเหรอพี่ แล้วรถพี่อยู่แถวไหนอ่ะ จะรู้ได้ไงว่ารถคุณภาพดีไม่เคยชน
ตามมาเดี๋ยวพี่พาไปดู วิธีการดูรถมือสองว่าอยู่ในสภาพดีหรือเปล่า เรามีวิธีง่ายๆดังนี้ค่ะ จุดที่หนึ่งดูสีรอบๆตัวรถว่าอยู่ในสภาพพร้อมใช้งานหรือเปล่า แบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ จุดที่สองดูน็อตฝากระโปรง ถ้ามีรอยไขออกแสดงว่าชนมา สภาพแบบนี้แสดงว่าโอเคค่ะ จุดที่สามสังเกตบริเวณคานหน้ารถ บริเวณคานหน้ารถ ให้สังเกตที่สัญลักษณ์ตัว อาร์ และตัว แอล ถ้าไม่มีแสดงว่าชนมา สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ จุดที่สี่ดึงยางขอบประตูต้องเห็นเม็ดอาร์คที่ชัดเจน ถ้าเม็ดอาร์คหายไปแสดงว่ารถถูกชนหรือพลิกคว่ำมา
จุดที่ห้า สิ่งที่ไม่ควรพลาด ต้องดูด้วยว่ารถมีจมน้ำมาหรือเปล่า ให้สังเกตน็อตที่ใต้คอนโซล ว่าทุกตัวจะต้องไม่เป็นสนิม
สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ จุดที่หกต้องลองฟังเสียงเครื่องยนต์ ต้องเดินเรียบไม่สั่น สภาพแบบนี้ถือว่าโอเคเลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สภาพรถคันนี้ถือว่าโอเคเลยไหมคะ รถสภาพดีมากเลยพี่ โอเคค่ะ หนูเอารถไมล์แท้ของพี่นี่แหละ ถ้าเป็นไปได้แนะนำให้ทดลองขับทุกคันนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจรถไมล์แท้รถสวยมือสองสภาพดี ติดต่อได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม ห้า หก สอง สอง สี่ เก้า ห้า ฮารุรถสวยมือสองค่ะ